เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อิลสลิก แรปเปอร์ชื่อดัง ได้ปล่อยเพลง The Boogeyman is Here ลง Facebook Reels เป็นของขวัญวันฮาโลวีนให้แฟนเพลงค่ะ โดยเนื้อเพลงบางท่อนระบุว่า ช่างหน้าไม่อาย ใครเขาอ้างเสน่หา มิจฉาชีพพยายามบอกคุณว่าเป็นทนาย ส่วนไอวิชาชีพคือการละคร I wanna cry และนี่กูมาด่ามึง กูไม่ได้มาขายเพลง โดยมีภาพประกอบเป็นภาพการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายทนายความชื่อดังในชุดนักรบค่ะ ซึ่งเพลงดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ขณะที่ชาวเน็ตค่ะได้แหกขุดคดีเก่า ระหว่างอิลสลิกกับทนายตั้มหรือนายษิทราเบี้ยบังเกิด กรณีทีมงานร้านซับสไครบ์เข้าร้องกับทนายตั้มว่า อิลสลิกยกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตและพูดถึงทางร้านในทางเสียหาย ซึ่งจากคดีดังกล่าว ทนายตั้มเคยคอมเมนต์แซบๆถึงแรปเปอร์หนุ่มได้ว่าจะแต่งเพลงด่าผมไหม ผมสู้นะบอกก่อน ก่อนจะประวารณาตัวเองเป็นนักร้องอันดับหนึ่ง แต่งทำนองเพลงเองให้ได้ก่อนครับ อย่าไปยืมเพลงคนอื่นเขามาใช้เลย ร้อยล้านที่ภูมิใจจากบีทเพลงชาวบ้าน มันไม่แลม You my number one baby จะไม่มีใครที่จะมาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไป จุดๆหมายลูกความ และเดี๋ยวไปดิสกันหน้าบัลลังก์นะครับ จะได้รู้ว่าผมก็ตัวจี๊ด กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN